สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ อัปเดตสวนกันหน่อยนะครับตัวนี้ระบบน้ำโซล่าเซลล์ครับยิงสปริงเกอร์อยู่นะครับทุเรียนย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพูนดินเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นสปริงเกอร์ จากระบบน้ำโซล่าเซลล์นะฮะ ตรงนี้ประมาณเกือบ20หัวนะครับเป็น4หุ่น สปริงเกอร์4หุ่นตรงนี้หลังบ้านครับผม ก็มีส้มโอมีต้นอะไรเยอะแยะเลยนะฮะแล้วนู่นครับผม ฝั่งนู้นแล้วก็ต้นกาแฟฝั่งนู้นไป ฝั่งนี้1 2 3 4 5 6หัวครับฝั่งนี้นะฮะ มีทั้งแบบ หมุนรอบตัวแล้วก็หมุนแค่180องศานะครับ กระจายน้ำ 11 นาฬิกาครับ พอดี มันแห้งๆไม่ได้รดน้ำนะฮะวันนี้เพิ่งตัดหญ้าบางส่วนเสร็จนะฮะ ตัวนี้มีก๊อก ติดอีกทีนะครับไม่ใช้ก็ปิดเอานะฮะตัวนี้ต้น หมากพันเตี้ยครับแล้วก็ ฝรั่งกิมจูนะครับ อันนี้ชมพู่นะครับ แล้วก็เกาลัด อันนี้ต้นเกาลัดครับ4แผงครับ4แผงฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ ตัวนี้คือปั๊ม ใช้สลับใช้2ชุด ปั๊ม2ตัวนะครับแผงชุดเดียวปั๊ม2ตัวนะครับฝั่งนั้นเป็นชุดของตัวบ้านนะครับ3แผงฝั่งนู้นนะฮะปั๊มซับเมอร์และบาดาล ไม่ใช่ครับปั๊มหอยโข่งแล้วก็บาดาล นะฮะก็สลับกันใช้เอาก็คือเรายิงสปริงเกอร์จริงๆยิงได้ตั้งแต่8โมงนะครับ แล้วแต่วันบางทีผมก็ยิงสายๆนิดนึงนะฮะ ทุกต้นมีสปริงเกอร์ให้นะครับ แล้วก็เดิน main ท่อไว้เราอยากติด ตรงไหนอีกเราก็ติดนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิดนะครับตัวนี้ ต่อวาล์วรถอันนี้คือเสาวรสครับผมหลังจากที่ อยากมีไว้ในสวนมานานนะครับเคยปลูกครั้งแรกแล้วมันก็ตายนะครับรอบนี้ผลออกแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่พาไปดูนะฮะ เปิดทิ้งไว้ตัวนี้ครับ เสาวรสครับนี่ ออกแล้วนะครับ ผลห้อยตรงเตงแล้วให้มันขึ้นใน ตัวซุ้มตัวนี้นะครับ ก็นู่นครับผม เสาวรสครับ อันนี้กล้วยยังไม่ได้แต่งใบมันนะฮะ มะม่วง โตเร็วมากครับผมนะครับอันนี้ก็คือเข้าสู่ปีที่4แล้วนะครับของการกลับมาอยู่บ้านนะครับต้นนี้มะม่วงต้นนี้เป็นต้นแรกนะฮะ สังเกตใต้มะม่วงก็จะมีพริกมีขา นะครับมีพริกมีขาไปด้วยนะฮะ อันนี้ออกน้อยเพราะว่าเราเปิดน้อยนะครับเร่งได้เปิดวาล์วเอา อันนี้น้ำดอกไม้นะครับ เพิ่งตัดหญ้าแล้วผมเอาหญ้ามากองใต้โคนมันโอ้ลืมเก็บมีด ตัวนี้เป็นมะไฟ มะไฟก็จะมี ข่า ไปด้วยแล้วก็มีพริกไปด้วย อันนี้กล้วยแต่งกิ่งไปแล้วก็ ออก ผลเยอะแล้วนะครับเราเอาไปตากเรากินสุกไม่ทันเราก็เอาไปตากนะครับ สปริงเกอร์ครับผม ตรงนี้ ท้ายสวนท้ายบ้านครับนะครับผม ลงกล้วยเพิ่มนะครับเริ่ม แตกใบละออกใบนะฮะแล้วก็ มีตัวสปริงเกอร์ต้นมะพร้าวนะครับตัดหญ้ายังไม่เสร็จยังไม่ถึงนี่นะครับ อันนี้กองนี้ยังไม่เคลียร์นะฮะเพิ่งตัดถึงแค่จุดนี้นะฮะกล้วย เริ่มดีแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ น่าจะใกล้แก่แล้วนะฮะ โตแล้วนะครับนะฮะต้นมะพร้าวนี่ก็ตั้งแต่มีระบบน้ำมาให้มีท่อถึงแล้วก็ใส่เป็นไมโครวาล ไมโครวาลแบบนี้ เนี่ยครับ อันนี้กำลังมันเปิดให้อยู่นะฮะน้ำมันไหลไปนะฮะก็ให้มันดูดให้มันซับไป ข้างๆจะมีต้นกาแฟนะครับเนี่ยต้นกาแฟ ลงเพิ่มอีกหลายสิบต้นนะครับ ก็ตั้งแต่มีไมโครวาลตามจุดเนี่ย เขียวขึ้นดีขึ้นนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเจาะให้ต้นกาแฟอันนี้ต้นกาแฟครับ เพิ่งลงไปนะฮะ ลงข้างๆท่อข้างๆท่อเมนนะครับเดี๋ยวเจาะใส่ได้อู้ตัวนี้ลูกเยอะมากเลยกล้วยต้องเอาออกไปขยายพันธุ์แล้วครับเนี่ย เกิน5ต้นเนี่ยก็แน่นแล้วไม่ดี อันนี้ต้นกาแฟนะครับเหี่ยวอยู่เดี๋ยวจะได้ฟื้นฟูนะครับ ฝั่งนี้ก็สปริงเกอร์ครับมะพร้าวทุกตัวนะครับมีสปริงเกอร์ให้เลย นี่ครับ พอมีระบบน้ำเนี่ยเขาจะโตไวมากท่านดูนะฮะ มะพร้าวอันนี้ปลูกรอบที่หลังแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สปริงเกอร์ครับ อันนี้ก็สปริงเกอร์อีก ตัวนี้รกหน่อยมาถางหญ้าอีกถอนหญ้าอีก สปริงเกอร์ใช้ร่วมกับต้นมะพร้าว นี่เหมือนตายพายแล้วนะนี่สีเหลืองนี่ต้องมารีบตัดออกแล้วครับผม ค่อยมาเคลียร์กันมีมะนาวครับมะนาว ให้ผลเยอะแล้วนะครับนี่มะนาวเรามีมะนาว ไล่ไปเรื่อยๆมะพร้าวสลับ ต้น กล้วยครับ ตรงนี้จะมีแหล่งน้ำเดี๋ยวเปิด ก๊อกน้ำทิ้งไว้หน่อยฮะ อันนี้ตรงจากปั๊มเลยนะฮะเปิดไว้ช่วงเผื่อเราใช้น้ำที่ต้องมาตักนะฮะ เราก็ตักเอาจุดนี้ ยาวไปนู่นเลยครับผม อันนี้สปริงเกอร์อีกแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นฝอยนะครับเป็นฝอยแล้วก็มีวาล์ว อยู่จุดนี้นะครับเราปรับได้เราเปิดปิดได้นะฮะอันนี้ค่อนข้างเป็นฝอยนะครับ กล้วยนี่ก็ ให้ผลแล้วนะครับ จุดนี้ มี มะม่วงอยู่ติดท่อเมน อันนี้ก็ สปริงเกอร์เป็นฝอยนะครับอันนี้แผงโซล่าเซลล์ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นแผงมือสองนะครับตัวนั้นในบ้านเป็นมือหนึ่ง400 วัตต์3แผงในบ้านนี่ใช้ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าว นะครับใช้ได้แบตลิเธียมครับผม โอ้บางจุดก็แตก เกาลัดครับไม่รู้จะ ให้ผลหรือเปล่านะครับแต่ต้นกำลังสวยเลย2 ปีกว่าแล้วมั้งนี่เกาลัดนี่นะฮะท่วมเกือบท่วมหัวแล้ว ชมพู่ครับแล้วก็ที่ได้กินไปแล้วก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เนี่ยจุดนี้แตก ปั๊มนี่เป็นปั๊มหอยโข่งครับผมเป็นปั๊มหอยโข่งขนาด 1.5 แรงนะครับใช้4แผงตัวนี้แหละเนี่ย4แผงอนุกรมกัน เนี่ยตัวนี้แหละครับ คือระบบน้ำดูดจากสระนะดูดจากสระนู่นข้างล่างนะฮะ ไปติดตามเพิ่มเติมดูได้นะครับใครที่ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็น่าจะ เห็นอยู่แล้วนะครับนี่คือพืชที่เจริญเติบโตนะครับ มาอยู่บ้าน4 ปีก็จริงแต่ว่าเริ่มปลูกจริงๆอ่ะได้ประมาณอย่างมากสุด3 ปีกว่าเนี่ยต้นมะพร้าวตัวเนี้ย มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ปีหน้านี้นะก็น่าจะได้ผลแล้วนะฮะ มะพร้าวเนี่ยเกือบ3 ปีนะครับเกือบ3 ปีนะครับท่วมหัวนู่นแล้วครับผม ปั๊มหอยโข่งยิงสปริงเกอร์ตัวนี้สปริงเกอร์ได้ประมาณ 30-40 หัวนะครับ ถ้าเรายิงไม่ระยะไกลอย่างเช่น ดูดจากสระแล้วก็ต้นไม้เราปลูกรอบๆสระโอเคตัวนี้ยิงได้เลย 30-40 หัวแล้วก็แต่ละหัวจะมีวาล์วเพื่อปรับให้แรงดันเนี่ย หัวแรกหัวสุดท้ายให้มันออกแบบเท่าๆกันนะครับอันไหนออกมากเราก็ปิดมันได้เร่งรีมันได้อย่างเงี้ยครับ นี่คือสวน หลังบ้านหลังน้อยครับผมนะครับใช้โซล่าเซลล์ 100% เลยทั้งตัวบ้านทั้งปั๊มน้ำ นะครับ submerse ก็ใช้เป็น 1 แรงแต่ 96 โวลต์ใช้ 4 แผง เพราะฉะนั้น 4 แผงกับปั๊มหอยโข่ง 1.5 แรงก็สลับกันใช้เอาได้นะครับช่วงที่ไม่ได้ยิงสปริงเกอร์แล้วเนี่ยก็ลงสระต่อนะครับสปริงเกอร์ โซน 1 โซนเนี้ย นะครับเปิดแค่ประมาณ 10 นาทีก็ชุ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเรารดน้ำแค่ไม่กี่นาทีนะครับเพราะว่ามันได้น้ำเยอะอยู่แล้วครับผม ขอบคุณครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ